สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MaoGaming ครับ สำหรับคลิปนี้จะมาอธิบายว่า New Game Plus คืออะไร คือมีคนถามจริงๆนะ ว่า New Game Plus คืออะไร แล้วก็เล่นเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมจะไม่กด New Game Plus ให้ดูนะ เพราะว่า มันจะต้องไปนั่งเล่นใหม่ แล้วก็ผมไม่อยาก save ทับขี้เกียจ backup save อะไรเงี้ย แต่ว่าผมจะอธิบายให้ฟังรับรองว่าไม่ต่างกันนะครับ คือจะต้องอธิบายภาพรวมก่อนว่าคำว่า New Game Plus มันต่างจาก New Game ยังไง คือในสมัยก่อนเมื่อเราเล่นเกมอะไรก็ตามเราเล่นจบก็จบไปใช่ไหมแล้วก็ มันก็จะมีให้เลือก New Game ก็คือเล่นใหม่อะ เล่นใหม่คือทุกอย่าง reset ใหม่เลเวล1ใหม่เริ่มต้นใหม่เหมือนเราลบ save แล้วก็เล่นใหม่อะแต่คำว่า New Game Plus เนี่ยมันเหมือนการเอามาเล่นไม่ใช่จะมาเล่น เป็นสิ่งที่ผู้พัฒนาเนี่ยเขาเอามาให้ผู้เล่นเล่นซ้ำสำหรับคนที่จบแล้วก็ เกมจบคนไม่จบอะไรเงี้ยก็อยากจะเล่นซ้ำซึ่ง การเล่นซ้ำของ New Game Plus ส่วนใหญ่คือเราจะเป็นการโอนทรัพยากรไป โอนเลเวลไปโอนไอเทมไปโอนทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีไป ทำให้คุณเนี่ย สามารถใช้ skill ต่างๆได้ตั้งแต่แรกใช้ชุดเกราะต่างๆใช้อาวุธต่างๆได้ตั้งแต่แรก นะครับใช้ของไอเทมที่คุณเก็บมาทั้งหมดได้ตั้งแต่แรก แต่ว่า อ่ะบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็เก่งสิก็ใช่เราก็เก่งครับแต่ว่าส่วนใหญ่ New Game Plus ผู้เล่นเก่งอย่างเดียวไม่ใช่ monster ก็เก่งตามด้วยคือก็เหมือน monster ก็จะเก่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับเพื่อให้เราเล่นรอบ2เนี่ยสนุกขึ้นนะเช่นเดียวกันรอบ3เราก็เก่งขึ้น เพราะว่าเลเวลเราสูงขึ้นไอเทมเราก็เก็บสะสมได้เยอะขึ้น monster ก็ไต่ขึ้นไปเหมือนกันบางคนถึงเล่นเกมแบบวนแล้ววนอีกได้เพราะว่า monster มันก็ไต่ขึ้นตามนะ ทีนี้คำถามคือแล้วเราจะเล่นเพื่ออะไรครับ คือ1คือบางคนก็คือใจความสำคัญคือเกมจบคนไม่จบแหละแต่ว่าเป้าหมายของคำว่าคนไม่จบเนี่ยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันบางคนคืออยากจะพัฒนาตัวละครให้ 100% เนี่ยเลเวลทุกอย่างเนี่ยอยากจะ up skill point ให้เต็ม เล่นรอบเดียวอ่ะเก็บเลเวลไม่หนำใจใช่ไหมก็เล่นรอบ2มันก็จะแบบ เลเวลก็เก็บสะสมต่อเนื่องก็ไป up skill ต่อ up ให้มันเต็มไปเลยหรืออะไรก็ว่ากันไปอ่ะอาจจะเป็นอย่างนั้น อย่างที่2คือเครื่องสวมใส่ ในเกมนี้มันจะมีหลายๆอย่างที่คุณเล่นรอบเดียว อัปเกรดไม่เต็มอย่างเช่นชุดบางชุดเนี่ย คุณได้ทรัพยากรในการเล่นรอบหนึ่งก็คือคุณ craft ได้ชิ้นส่วนได้2 3ส่วนแต่ว่ามันมีชิ้นส่วนให้ใส่4ส่วนเนี่ยให้ craft 4ส่วนเนี่ยคุณก็ต้องเล่น2รอบ อย่างเงี้ยบางคนอยากจะเก็บถ้วย quest บาง quest มันอาจจะ พลาดไปในการเล่นรอบแรก มาเล่นรอบ2เนี่ยเราก็มาเก็บตกในสิ่งที่เราพลาดต่างๆนานา หรือบางอย่างอย่างไอเทมอย่างเช่นไอเทมสร้อยเขียวๆเนี่ย มันเป็นไอเทมที่เพิ่มอัตรา critical ใช่ไหมบางคนบอกว่าอุ้ยอันนี้ดีอ่ะแต่ว่าเล่นรอบหนึ่งมันได้อันเดียวไปเล่นรอบ2ก็อาจจะได้อันที่2อันที่3นะครับแล้วก็เล่นรอบ2ได้3ก็คือมันก็จะสามารถปลดล็อกช่องใส่ไอ้เจ้าเครื่องรางเนี่ย ได้อีกเนี่ยมันก็จะเป็นการสะสมอะไรบางอย่างที่เราอยากจะได้เพิ่มเติมหรือขาดหายไปเนี่ยอันนี้คือเป็นเป้าหมายหลักๆหรือสปิริตที่เราพลาดไป บางตัวมันเป็นตัวที่มีเงื่อนไขในการที่จะไปเอาเราพลาดไปในการเล่นรอบแรกเราก็วนมาเก็บรอบ2ไปการมันคือการเก็บตกต่างๆนานานั่นเองนะครับ แต่ทีนี้ มันก็มีสิ่งที่เป็น ไฮไลท์แล้วกัน ในการที่จะเล่น New Game Plus แล้วมันจะโผล่ออกมาเนี่ยก็จะมีอยู่2อย่างใหญ่ๆนะที่เป็นไฮไลท์ครับ อย่างแรกคือคุณจะมีเวทมนต์ใหม่ออกมา มันจะเป็นเวทมนต์ มันไม่มีให้ดูตรงนี้นะมันจะอยู่ในหมวดหมู่ Strand เนี่ยผมแปลไอ้ตรง หน้าแปล skill หรืออะไรสักอย่างไว้แล้วนะครับ มันจะมีเวทใหม่ขึ้นมาทางขวามือในหน้านี้ครับมันคือเป็นเวทชุบชีวิตนะครับ ซึ่งจะมีใน New Game Plus เท่านั้นก็คือถ้าคุณตายแล้วก็จะเกิดใหม่นั่นแหละส่วนรายละเอียดเนี่ยผมก็ทำคลิปแปลไว้แล้ว เนาะก็ไปดูที่คลิปแปลได้นะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ในคลิปแปล relic ยังไงนะไม่แน่ใจนะลองไปดูนะนั่นแหละมันจะมีเวทใหม่ขึ้นมา1นะครับแล้วก็2คือ คุณจะ มีการสะสมไอ้เนี่ย คุณเล่นรอบแรกปุ๊บเนี่ยคุณก็จะได้การอัพเนี่ยหรือว่าเลือกที่จะ อัปเกรดตรงเนี้ยได้1อย่างถูกป่ะ ในการเล่นรอบ2ถ้าคุณไปปราบบอสน่ะคุณก็จะได้อัพอันที่2อันไหนก็ได้อันใดอันหนึ่ง แล้วก็ถ้าคุณวนเล่นรอบที่3คุณก็จะอัพ เต็ม3อันถูกไหม คุณก็จะได้ความเก่งของแต่ละอย่างครบถ้วนนั่นเอง ศัตรูเก่งขึ้นก็จริงแต่คุณก็เก่งขึ้นด้วยอย่างที่พูดนะครับ ทีนี้ นอกจากนี้ครับมันจะมีช่องตรงกลาง หรือส่วนที่6นะครับส่วนที่6เนี่ย ถ้าคุณเล่นรอบแรกย้ำนะถ้าคุณเล่นจบรอบแรกโดยการจัดการกับบอสลับ ก็คือ Erlang นะจังหวะนี้คงไม่ต้องมานั่งงด spoil อะไรทุกคนคงรู้หมดแล้วก็คือไอ้เทพสามตา Erlang นะถ้าคุณจบแบบจัดการเทพสามตา แล้วได้ฉากจบที่แท้จริงปุ๊บเนี่ยถ้าคุณเล่น New Game Plus มันจะมีส่วนตรงกลางด้วย นะและส่วนตรงกลางเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเก่งขึ้นนู่นนี่นั่นถูกปะ ถ้าคุณเล่น ลองจินตนาการนะถ้าคุณเล่น New Game Plus ก็คือเล่นรอบที่2คุณก็จะได้ไอ้พวกเนี้ย2แต้มถูกไหม ไอ้พวกเนี้ยคุณก็จะได้2แต้มไอ้ตรงกลางอ่ะคุณจะได้แต้มเดียว พอคุณจัดการกับ Erlang เสร็จปุ๊บ คุณมาวนเล่นรอบ3ใหม่ คุณก็จะเริ่มต้นมีอันนี้2แต้ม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  แล้วก็คุณก็จะมีไอ้ตรงกลาง2แต้ม ตอนเริ่มใหม่รอบที่3ในการเล่นรอบที่3ปุ๊บคุณก็ไปปราบบอสรอบที่3ไอ้คุณก็จะได้ไอ้เนี่ยครบ3แต้ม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 ถูกไหม แล้วก็ไปปราบ Erlang ตอนที่คุณปราบ Erlang เนี่ยคุณก็ยังจะอัพอันตรงกลางไม่ได้คุณจะต้องเล่นรอบที่4ใหม่ ตอนเริ่มรอบที่4อ่ะคุณก็จะได้แต้มตรงกลางแต้มครบ นี่คือเหตุผลที่ทำไมบางคนเขาจะต้องเล่น4แต้มเพื่อให้สะสมไอเนี่ยครบนั่นเองคือไอเนี่ยสามรอบอ่ะมันก็ครบแล้วแต่ไอปัญหาคือไอตรงกลางเนี่ย ไอตรงกลางเนี่ยมันจะเพิ่มให้อัพมันจะโผล่มาให้อัพเนี่ย ก็คือจะต้องไปรอบถัดไปก่อนอ่ะเข้าใจป่ะ มันเลยแบบกลายเป็น3+1เนี่ย แล้วทีนี้ นอกจากนี้แล้วมันมีอะไรอีกนอกจากความเก่งที่เราสะสมเนี่ย อ๋อลืมบอกไปว่าไอ้3+1คุณจะต้องจบ true ending หมดเลยนะถ้าเป็นรอบใดรอบหนึ่งที่คุณจบไม่ใช่ true ending เนี่ย มันก็จะไม่ได้ไอ้ตรงกลางนะครับถือว่าเป็นการจบไม่ใช่แท้จริงคุณต้องจบแท้จริงทุกรอบนะ จะพูดอะไรอีกอ๋อ พอคุณสะสมครบทุกอย่างอัพ3เต็มหมดทุกอย่างทั้ง6ส่วนเนี่ย เขาว่ากันว่าถ้าคุณเก็บเกรดโฟกัสเต็ม เจ้าลิงเนี่ยก็จะ เขาเรียกว่าอะไรมีการปลด stance หงอคงออกมาให้ใช้อะนะครับ stance ที่ตอนสุดท้ายตอนจะจบเกมเรามีให้ใช้อะตอนที่เราได้กระบองใหญ่เนี่ย นะ มันจะได้ stance หงอคงมาใช้ตอนที่เราชาร์จเต็มชั่วคราวนะไม่ได้ว่าถาวรนะชั่วคราว60วินาทีหลังจากเราชาร์จเต็มหรืออะไรเนี่ยก็จะได้ stance นั้นมาใช้ชั่วคราวแล้วก็ ตัวเอกของเราเนี่ยก็จะมีการอุทาน หรือพูดออกมาบ้างเวลาโจมตีนะซึ่งอันเนี้ยลองดูเอาเองเพราะว่าผมไม่มี ความพยายามที่จะมานั่งเล่น4รอบขนาดนั้นนะอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมเห็นผ่านตามกลุ่มต่างๆนะก็ ลองไปลองดูกันเอาเองแล้วกันว่าเป็นยังไงเนาะ อันนั้นนะคือสิ่งที่เป็นรางวัลสำหรับคนที่เล่น 3-4 รอบนะครับ แล้วการเล่น New Game Plus จะต้องไปเลือกอันไหนนะ อันนี้จะต้องกดไปออกไปให้ดูเพราะว่าบางคนเนี่ย ไม่รู้จริงๆนะว่า มันจะต้องอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ แบบ return to title ไป เนี่ยครับ enter a new cycle คือเข้าสู่ วงจรวัฏจักรใหม่ วนลูปใหม่เนี่ยอันนี้คือ New Game Plus นะครับส่วน New Journey อย่าไปกด New Journey คือ ลบเซฟเล่นใหม่อ่ะ เอาอันนี้นะ ไม่ใช่อย่าเอาอันนี้ไปเอาอันนี้ Enter New Cycle นะจำให้ได้นะครับแค่นี้แหละ ก็หวังว่าคงจะชัดเจนนะสำหรับคนที่สงสัยว่า New Game Plus คืออะไรแล้วก็ได้อะไรบ้างนะสรุปคืออ่ะวนทบทวนอีกรอบนึงสรุปคือ New Game Plus คือการเล่นใหม่อีกรอบที่เราโอนทรัพยากรทั้งหมดไป แล้วก็ ไปเก็บตกเพิ่มเติมในสิ่งที่คุณขาดเหลือ อยากจะสะสมเพิ่มสิ่งที่คุณพลาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าคุณเล่น True Ending หรือฉากจบที่แท้จริงหลายๆรอบอ่ะคุณก็จะได้สะสม relic อันแต่ละอัน ให้มันเต็มนะครับแล้วก็ relic อันที่6เนี่ยถ้าจะให้เต็มคุณจะต้องเล่นเริ่มรอบที่4นะ ตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าขาดเหลือถูกผิดยังไงก็ช่วยกันคอมเมนต์กันได้อันนี้คือสิ่งที่ผมเข้าใจสำหรับ New Game Plus นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมในแง่ของคอนเทนต์นะ มันไม่ได้มีแบบฉากจบโอ้สุดยอดที่จะต้องเล่นหลายรอบ หรือว่ามีบอสที่มัน extra เพิ่มขึ้นมาอะไรมันไม่มีนะเพียงแต่ว่าบอสมันจะเก่งขึ้น moveset อาจจะเพิ่มขึ้นหรือยังไงเนี่ยก็ต้องไปลองศึกษากันเองแต่ว่าตัวใหม่อะไรเงี้ยมันไม่มีนะถ้าที่ผมเข้าใจนะครับ ก็ประมาณนี้ใครที่ ดูคลิปนี้มาถึงจุดนี้นะครับแล้วก็มีประโยชน์ก็ช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ MaoGaming ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ